FC เรื่องปาร์ตี้ข้าวไปตรงนี้กว่าครับ เฮ้ย พวกแกดูนี่สิ นี่เป็นร้านขายข้าวเจ๊พิมพา ตรงโน้นน่ะ จังหวัดสระบุรี ฉันเพิ่งมาใหม่เพิ่งเห็นดูไหนดูสิ ไหนดูหน่อยสิโอ้น่ากินจังเลย วันนี้ฉันจะกินให้หมดเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ โอเค โอเค ไปกันเถอะ ไป ฉันเก็บโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ พวกแกก็เดินเร็วๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่ทันน่ะ โอเค เดี๋ยวฉันไปสั่งเมนูแป๊บนึงนะ เขาบอกกินที่นี่เลยกินไหม โอเค โอเค น่ากินมากเลยเนี่ยเขาบอกว่าเปิดใหม่ อร่อยด้วย สะอาดด้วย มาวิ่งดีกว่าเพื่ออายจะได้วิ่ง นี่ไง อ่านสิ สระบุรี ร้านขายข้าวเจ๊พิมพา อ่านไม่ออกใช่ไหม เออ อ่านออก อ่านออกสิ มาเร็ว โห บ้านก็สวยดีเนาะ มีโต๊ะอาหารให้วางไว้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้กินเมนูอะไรคะ วันนี้ฉันขอผมพิซซ่าแล้วก็ข้าวซูชิแล้วก็ไข่เจียวนะครับ อ๋อค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไปนั่งรอกัน 30 นาทีผ่านไป เสร็จแล้วค่ะ นั่งเลยนะคะ วันนี้ที่กินไข่เจียวด้วยนะ กิน โอ้ อร่อยจังเลยอะ ร้านเจ๊พิมพา ถ้าอร่อยอย่างนี้ ขอเลี้ยงได้ไหมคะ ได้สิคะ ร้านเราเลี้ยงได้ วันนี้เราจะให้เลี้ยงแบบฟรีๆนะ เพราะว่าวันแรกจะฟรีๆค่ะ อ๋อเหรอคะ เย้ อร่อยจังเลยอ่ะ เจ๊พิมพาทำอร่อยมาก แถมพิซซ่ายังอร่อยเลยอ่ะ ใช่ ข้าวไข่เจียวก็อร่อย พรุ่งนี้ผมจะมีงานช่วยนำไปขายที่งานผมได้ไหมครับ ได้สิคะ โอเคค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ครับครับ เมนูอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้หมด ทุกคน ใช่ ฉันต้องกินหมด ฉันต้องกินให้หมด โอเค กำลังอร่อยแล้วนะ โอ้โห เจ๊พิมพาทำอร่อยมาก ทำไมดีขนาดนี้เนี่ย ไม่เหมือนร้านอื่นเลย ร้านอื่นแกงกะหรี่ ไม่มีอย่างเจ๊พิมพาหลายเมนูมาก ใช่ใช่ทุกคน ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ เหมือนท้องว่างเมื่อเช้าฉันยังไม่ได้กินข้าวมาเลยนะ เชิญกินได้ตามสบายเลยนะคะ ถ้าอยากกินอีกสั่งได้เลยนะคะ อ๋อ ผมขอกินให้หมดก่อนนะครับ ได้สิคะ ถ้าอร่อยอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะไปขายที่งานเทศกาลนะคะ เพราะช่วงนี้จะใกล้จะถึงเทศกาล คริสต์มาสแล้วค่ะ ฮะเทศกาลคริสต์มาสเหรอ ประเทศเราอ่ะยังมีแค่คริสต์มาสด้วย โอ้คริสต์มาส หรอแหมเราเล่นน่ะฉันไม่ได้แข่งคริสต์มาสนะนาน อ้าวล้อเล่นเหรอ <laughs> เรื่องตลกนี่นา กินหน่อยนึงดีกว่าจะได้อร่อย ก็อร่อยอยู่ทุกวันนี่นา โอ้โหทำอร่อยจังเลยอ่ะ กินไม่ได้เลย เธอกินอะไรเหรอ ฉันกินเมนูปลาทอดแล้วก็ ไอติมแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ข้าวน่ะ ส่วนฉันกินพิซซ่า ฉันกินเหมือนเธอนั่นแหละเพราะฉันชอบอ่ะ อ๋อเหรอคะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ30 นาทีผ่านไป ฉันอิ่มแล้วนะ บาย เออ อิ่มแล้ว โอเค ผมขอกลับแล้วนะครับ นี่คือจานที่ผมวางไว้นะครับ วันนี้เอาเงินไปหน่อยได้ไหมครับ โอเคได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวผมต้องจ่ายเงินจริงๆนะคะ เพราะว่า ผมต้องจ่ายเงินพรุ่งนี้นะครับ โอเคค่ะ นี่คือเงินนะ เอาเงินไปนะครับ ค่ะค่ะ ตังทอนค่ะ ได้ตังทอนแล้ว ไปดีกว่าไป อร่อยจังเลยเนี่ย ร้านเนี้ย ใช่ ใช่ ฉันก็ว่าอร่อยนะ เก็บเงินหน่อยดีกว่า เก็บเงินเสร็จแล้วไปดีกว่า อร่อยจัง วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย วันนี้จะมาดูนะครับ ร้านเจ๊พิม